ชุมชนอุดมสุขที่ยั่งยืน ชุมชนบ้านควนสวรรค์ ชุมชนที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีวิถีชีวิต เชื่อมโยงกับคลองนางน้อย
ซึ่งเป็นลำน้ำที่หล่อเลี้ยงวิถีชุมชนมาอย่างยาวนาน
ตำนานบ้านควนสวรรค์ หมู่ที่ 8 ตำบลนาหมื่นศรี อำเภอนาโยง เดิมชื่อว่าบ้านหนองหวัน ซึ่งเป็นชื่อที่ตั้งมานานกว่า 100 ปี ในสมัยรัชกาลที่ 5 ในยุคพญารัษฎานุประดิษฐ์เป็นเจ้าเมืองตรัง สมัยก่อนที่ดินเป็นป่าทึบ มีต้นไม้สูงใหญ่ หากใครเข้าไปจะเดินหลงทางได้ แต่ถ้าเดินทะลุป่าออกมาจะพบหนองน้ำ เรียกว่าหนองหวัน เมื่อมีการบุกเบิกถางป่าเพื่อสร้างบ้านเรือนในที่สูง ซึ่งเรียกว่า ควน จึงเป็นที่มาของชื่อบ้านบริเวณนี้ว่า ควนหวัน ตามชื่อหนองน้ำ เมื่อครั้งได้มีการสร้างวัดและโรงเรียนขึ้น จึงได้เรียกชื่อชุมชนแห่งนี้อย่างเป็นทางการว่า บ้านควนสวรรค์
ชุมชนบ้านควนสวรรค์มีภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมาเนิ่นนาน นั่นคือผ้าทอนาหมื่นศรี
ภูมิปัญญาผ้าทอพื้นบ้านของชาวนาหมื่นศรี มีลวดลายสวยงาม คงเอกลักษณ์งานศิลปะท้องถิ่น และมีหลักฐานพบว่าที่ใต้ถุนเรือนไม้ของชาวบ้านทุกหลัง มีหูก พร้อมอุปกรณ์การทอผ้า สะท้อนถึงความสัมพันธ์ของงานทอผ้ากับวิถีชีวิตผู้คน สตรีบ้านควนสวรรค์ทอผ้าด้วยความรัก และได้ร่วมกันสร้างกลุ่มทอผ้า โดยมีคุณยายกุศลนิลออ เป็นหัวหน้ากลุ่มคนแรก หลังจากท่านเสียชีวิตลง ป้ารอบ นางสาวอารอบเรืองสัง ทายาทรุ่นที่ 3 ได้รับหน้าที่สืบสานงานของกลุ่ม ปัจจุบันป้ารอบรวมพลังชุมชน ขับเคลื่อนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจนเกิดเป็น ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนผ้าทอนาหมื่นศรี และได้รวบรวมลายผ้าโบราณในชุมชน พร้อมทั้งข้อมูลความเป็นมาจากผู้เฒ่าผู้แก่และช่างทอผ้า โดยเก็บรวบรวมได้จำนวน 39 ลาย และได้จัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ แสดงประวัติความเป็นมา พร้อมทั้งเครื่องมือการทอผ้าของชุมชน เพื่อให้คนในชุมชนร่วมกันสืบสานการทอผ้า ขณะเดียวกันก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนอีกด้วย ผ้าทอของเรานับเป็นมรดกแห่งภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สร้างความภาคภูมิใจให้ชาวจังหวัดตรัง เป็นของขวัญของฝากที่มีชื่อเสียง ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสินค้าโอท็อป 5 ดาวของจังหวัด อีกทั้งยังช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน ด้วยความร่วมมือจากคนในชุมชน หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ได้แก่ กลุ่มเซ็นทรัลกรุ๊ป ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สถาบันการศึกษาต่างๆ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ทำให้ผ้าทอได้รับการอนุรักษ์ พัฒนา และยกระดับคุณภาพด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม จนได้รับรองมาตรฐานต่างๆ ได้แก่ ได้รับการคัดสรรเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อป 4-5 ดาว ได้รับเครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน ได้รับเครื่องหมายรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทย เป็นตราเครื่องหมายนกยูงสีเขียวและสีน้ำเงิน โดยกรมหม่อนไหม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นอกจากนี้ชุมชนบ้านควนสวรรค์ยังมีพืชเศรษฐกิจอย่างลูกหยี ซึ่งมีปริมาณมาก คนในชุมชนจึงได้นำมาแปรรูปเพื่อสร้างรายได้ ต่อมาได้รวมกลุ่มกันจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนลูกหยีแปรรูปเมืองตรัง โดยมีนางจารีคงฉางเป็นประธานวิสาหกิจ ทางกลุ่มได้นำผลผลิตจากต้นหยี ซึ่งเป็นต้นไม้ท้องถิ่น ต้นหยีของบ้านควนสวรรค์มีอายุยืนยาวนับร้อยปี ผลลูกหยีสามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายรูปแบบ ได้แก่ ลูกหยีทรงเครื่องอบกรอบ กล้วยอบม้วนไส้ลูกหยี ลูกหยีกวนสามรส และยังเป็นชุมชนที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างถ้ำเขาช้างหาย เขาลูกโดดที่มีตำนานเล่าต่อกันมาว่า มีลูกช้างได้วิ่งหายเข้าไปในถ้ำแล้วไม่กลับออกมา เป็นถ้ำที่ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์และงดงาม ชุมชนยังมีศูนย์การเรียนรู้เชิงเกษตรหัตถกรรมผ้าทอนาหมื่นศรี หรือที่คนในชุมชนเรียกกันว่า ทุ่งทอรัก เป็นพื้นที่ที่ได้รับการสนับสนุนงบภายใต้โครงการสินเชื่อธุรกิจชุมชนสร้างไทย จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขานาโยง มีแปลงสาธิตการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม มีแปลงสาธิตการทำเกษตรอินทรีย์แบบดั้งเดิม ผู้มาเยือนสามารถร่วมทำกิจกรรมต่างๆ อาทิ ปลูกข้าว หว่านกล้า ดำนา แปรรูป ตำข้าวด้วยครกไม้ สีข้าวด้วยครกสีข้าวมือหมุน เป็นต้น นอกจากนี้ชุมชนอุดมสุขควนสวรรค์เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่มีทรัพยากรแหล่งน้ำที่เป็นทรัพยากรต้นของนาอินทรีย์ ที่นี่เราปลูกข้าวหลากหลายสายพันธุ์ โดยเฉพาะข้าวเบายอดม่วงตรัง ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา กระทรวงพาณิชย์ได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จังหวัดตรัง หรือเรียกว่าข้าว GI และในชุมชนได้มีการรวมกลุ่มผู้ผลิตข้าวเบายอดม่วง ด้วยเป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งจากทุนทางสังคม ทั้งทรัพยากรธรรมชาติ ภูมิปัญญาท้องถิ่น วัฒนธรรมประเพณี การร่วมมือของคนในชุมชน รวมถึงโอกาสที่ได้รับจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน หลอมรวมเป็นพลังให้ชุมชนบ้านควนสวรรค์มีรากฐานที่มั่นคง และเติบโตไปข้างหน้าอย่างยั่งยืน เป็นชุมชนอุดมสุข ที่คนในชุมชนกินอิ่ม นอนอุ่น หุ่นดี ทุนมี หนี้ลด หมดทุกข์ ทำให้ชุมชนของเราเป็นแรงขับเคลื่อนของสังคมไทยสืบไป